สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ Windows Upvc สำหรับวันนี้เราอยู่ที่ ชะอำนะครับ หัวหินเพชรเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่อำเภอชะอำนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยเรามาถึงวันนี้ สำหรับวันนี้ผมมาวัดผลิตเพื่อเปลี่ยน จากอลูมิเนียมเก่าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มาเป็น Upvc ทั้งหมดทั้งหลังละฮะทั้งหลังนี้อยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ ชุดนะครับ นะเป็นบ้านสองชั้น ไม่ได้เรามาเที่ยวนะครับมาวัดงาน <laughs> ที่หัวหินก็คือจากพัทยาเมื่อเช้าเราออกมาแต่เช้านะครับมาถึงเพิ่งวัดหน้างานเสร็จแล้วก็มาถึงที่หน้างานลูกค้านะครับเราออกมาแต่เช้าเลยที่ชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่ใกล้ๆกับหัวหินนะครับ ตัวนี้จะเป็นโซนของอลูมิเนียมเก่าที่ลูกค้าติดไว้นะครับ คือลูกค้าต้องการที่จะมาเป็นกระจกสองชั้นนะครับ เป็นกระจกสองชั้นเพื่อกันเสียงนะครับระบบ safety ด้วยตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเก่าที่ที่ลูกค้าติดไว้ต้องการเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ โอเคมาดูในส่วน ของบานเลื่อนนะครับส่วนมากลูกค้าจะเป็นทั้งบานเลื่อนนะครับ ทั้งหลัง นะตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ที่ลูกค้าต้องการเปลี่ยนคือจะ ช่วย safety เรื่องกันเสียงนะฮะแล้วก็มีการกระเพื่อมค่อนข้างเยอะแต่จากการใช้งานมานานนะครับตัวนี้ใช้งานของอลูมิเนียมมาหลายปีแล้วก็อยากเปลี่ยนที่เป็นคุณภาพเรื่องการเสียงเป็นกระจก double glass หรือกระจกสองชั้นเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ โอเคตัวนี้เราจะรื้อออกหมดเลยนะครับ ตัวนี้ให้เห็นบรรยากาศในการที่เราเข้ามาวัดหน้างานแล้วก็หน้างานที่อำเภอชะอำนะครับเพชรบุรีนะครับก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนพรุ่งนี้จะเป็นบาน fix ติดตายนะครับส่วนด้านหน้านะ ส่วนด้านหน้า fix ติดตายชั้นหนึ่งก็จะมีชั้นสองด้วยนะตัวนี้อยู่ประมาณเจ็ดสิบสูงสองเมตรนะครับ ที่ความสูงตัวนี้เหมือนกัน เดี๋ยวพื้นที่ไม่ค่อยมีด้านข้างนะครับเดี๋ยวจะเป็นดูพวกบานเลื่อนเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ นะ ในส่วนนี้ ก็จะ มีการรื้ออ่าแล้วก็ติดตั้งเป็น Upvc สีขาวทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ของเช้าวันนี้ที่หน้างานของเราที่จะมา ติดตั้งนะครับให้ติดตั้งน่าจะเป็นก่อนปีใหม่หรือ อย่างอย่างช้าก็ ต้นปีใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในหน้างานที่ชะอำเพชรบุรีแห่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับผม Windows Upvc สวัสดีครับ